ตอนนี้มาหลบฝนนะคะ หลบฝนเล็กหน่อยหลบฝนเด้อ ฝนก็แห้งแห้งพี่น้องมาเอาบุญ มาเอาบุญเปียกฝนแล้ว ฝนตกแรงมากเลยนะคะ
ดีนะโง่ข้าวตั้งโฮมก็ให้บ่เอา ก็พาเต้ขนาดเต้นกำลังเปียกจะดำรอดยอดเมื่อหัวบ่เอาก็มาให้หลานอยู่ แม่ก็จับหนาว
ตกยางแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เต็นท์นี้อยู่สามนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นเพชรพันล้านนะคะพูนทางพูนไกลๆ พี่ค่ะส้นพี่ค่ะ นี่พี่ชื่น พูนส่วนคุณกับนโมแล้วก็ปีใหม่ แล้วก็พี่อรไทยนะคะ
ท่านของ
ตากฝนอยู่พุ่นค่ะ ฝนก็แห้งแห้งพี่น้อง บาดมาคือชุ่มฉ่ำแต่เนาะ สิได้ใส่บ่ละเฮาบาทนี่ <laughs> ไอ้ใส่อยู่บ้านเป็นหยังล่ะ ม่นหลวงพ่อไปบ้านบ่ <laughs> ม่นหลวงพ่อไปบ้านแล้ว
บ้านเพิ่นนั่นดี
ตาลิตุนแต่เนาะเสร็จละสองเก๋ใหญ่ไปทางใด
เดี๋ยวคุณแม่นะครับ
นี่ก็ไม่จาก
คุณแม่
สองเก๋ใหญ่ไปหาหมองลบ หยัง <laughs> เอาพม่าไปต้มกิน <laughs> ถึงมาทำบุญหลาถาก่อน หลวงพ่อเพิ่นบ่ทันพร้อมตอนนี้ อุ้ยฝนบักยางแห้งเลยไหลโจกๆมานี่
ครับนั่งดีไว้ไม่ได้นั่งดีหรอกไม่ได้นั่งดีหรอก เอานี่นั่งเอาบ่
บ่บ่นั่ง ข่อยบ่มักนั่งข่อยยืนเอาเอาเก้าอี้บ่พ่อใหญ่อุ่น อย่าเหยียบโต๊ะเพิ่นเด้อล่ะ อย่าให้น้องขึ้นโต๊ะเด้อ ฝนยางแห้งเลย เอาสายกินเนาะฝนตกก็สร้างเปียกก็กินหากินคือเก่า <laughs> อยู่กับพี่ไป
สวัสดีคุณแม่นะครับ
ยูทูบเบอร์ก็หาหมองลบบ่ได้ละพุ่น
แม่ครับ
หาลบฝนแซวอยู่ <laughs> ยูทูบเบอร์หาลบฝนแซวอยู่ เขาห่ม
มึงรู้สึกฝนตก
สะตึกนะสะตึก
เออ
มันห้ามมาตก
ฝนตก
นั่นล่ะ
แห้ง
บ้านเฮานะโอ้ยเขาล่มหมดเนาะ
จังสี่ละจังสี่ละ
หญ้าเพิ่นขายละเตี๋ยวมากินนั่น <laughs>
เสือแล้วบอก
เอาแต่บ่ได้เอาซาเล้งมานำเนาะ <laughs> ก็ก็มีแค่นี้นะคะบ่มีหลายดอกค่ะเพิ่นบ่ได้บ่ได้บอกสร้างหลาย
อย่ามาหลายถอครับมันนี่มันมีบังลบ
บ่มีหม่องหลบฝนให้ถ่ายอยู่บ้านพุ่นละ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังมีบังลบแล้ว
ถ่ายอยู่บ้านพุ่นละ
อ่าคุณแม่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอฝนตกเขาว่ากันอีกทีหนึ่งครับตรงนี้เรียกคุณแม่ ชัดเจนดีไหมครับสัญญาณภาพ
อยู่ใกล้พี่ป้ายอยู่ได้อยู่นิ่งอยู่ ถ้าอยู่ใกล้พี่ป้าย อยู่ได้หมดมือติลา <laughs> บอกอุ้มแก้ผ้าอาบน้ำแม่นบ่ <laughs> แก้ผ้าอาบน้ำเลย นั่งบ่เก้าอี้นั่งเอาขึ้นไปตลานี่ ตกได้
เด้อ
ยังไม่หยุดนะคะฝนยังไม่หยุดนะคะ หน้าเพิ่นนี่ก็บ่บ่หนีพี่ป้ายได้วนเขาอยู่ ยันเขาหาย
เปียกมันหอดเงียดเงียดรับรอหมดเลย
บ่ได้ใส่ดอกฮอดเที่ยงพอดีละฝนนี่คิดว่า
ความรอหายหมดเลย เปียก บ่ยอดเงียดเงียดหมดเลย
หมดสภาพเลยแมันบ่ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเปียกฝนนะคะหมดสภาพเลยนะคะ ความรอหายหมดแม่นบ่
แป้งก็หายหมด
แม่ยายเขียวเจ้าคือบ่ไปอยู่นั่นลูกเจ้า
บ่ขยันเปียก
ก็ย่านเปียก
มาทีเดียว
อุ้ยฝนแห้งหลายพี่น้องตกแห้งยางแห้งเลยค่ะ
มาแก่เกิดไม่มี
นะคะจากบาทเทโวจ้า
ตกแรงมากเลยนะคะ
ยาแต่ครับเนี่ยเพราะอะไร
ปีแล้วก็พี่ระไทยนะคะ อยู่กับน้องอุ้มค่ะ
อยู่นี่เหรอวะ
เปียกฝนหนาวแล้วคนทั้ง
ข้าวไม่หยุดเลยครับ
รถอีหยังอีก ถอยถอยถอย รถมาหาหยังนี่ฮะ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ฝนมา ตกแห้งซ้ำโดนนี่ต่างหาก <laughs> เบิ่งลักษณะจังซี่แล้วฝนสิฝนสิโดนได้อค่ะฝนหน้าขาว
แล้วก็โอเครถเข้าไป เห็นกับรถ
อีหยัง
เขาว่าวิ่งตรงไหน
อีหยัง รถ
เอา
<laughs> ขยะก็เต็มรถอยู่บ่ทันได้เอาไปถิ่ม
จ๋าเจ้าง่ายกว่าละ
บ่
ไปบังอยู่ครับบังอยู่ โอเคเปียกฝนครับเปียกฟองกันหมดเลย สวัสดีแม่ใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับ บุญใหญ่ก็ทั่วหน้าเลยจ้าว่าสั่นแม่คุณแม่ สดชื่นสดชื่นกันเลย
บ่แม่นผู้อยู่ในฝนหดหมดละติ <laughs> ฮะ เออ เดี๋ยวถามเต้ก่อน เต้เต้ หดบ่หดบ่ <laughs> โหดบ่โหดบ่ หนาวเนาะก็โหดหมดและล่ะ อ้าฝนแห้งเนาะ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว ไฟไฟมาแล้ว
ฮะ <laughs>